สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม และตอนนี้คุณอยู่กับผมที่ช่อง เจ เค Hobby กันพลานะครับผมช่องที่จะรีวิวกันพลาให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผม ผมก็จะมารีวิวกันพลานะครับสเกล SD เป็นกันดั้มสามก๊กภาคใหม่นั่นเองนะครับผม หรือก็คือเป็นภาคของ SD Gundam World Sengoku Soketsuden อะไรนี่แหละนะครับ อ่านไม่ค่อยออกนะฮะ ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นสามก๊กภาคใหม่ละกันนะครับผม แล้วก็เจ้าตัวนี้นะฮะ ก็คือ เป็นอ่าตอนแรกตอนแรกผมรีวิวไปสองตัวแล้วนั่นก็คือเล่าปีกวนอู อันนี้ก็จะเป็นเตียวหุยนะครับผม เป็นเตียวหุยใน รูปแบบของ God Gundam นั่นเองนะครับผม เป็นกันพลาที่ อ่าถือทวนอีกหนึ่งตัวนะครับของฝั่งของอ่าเล่าปี่นะครับ นี่ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของกองทัพเป็นรูปมังกรนะครับ นะครับผมด้านหน้าอ่าด้านกล่อง detail กล่องก็เป็นประมาณนี้นะฮะผมผลิตปี สองพันสิบเก้า นั่นเองนะครับผมแต่ผมเนี่ยซื้อมาก็ปี สองพันสิบเก้า นั่นแหละนะฮะก็เก็บไว้สองปีแต่ไม่ได้ต่อเลยนะครับผมมาดูด้านข้างด้านนี้ก่อนนะครับผมด้านข้างด้านนี้ก็จะเป็น อ่าบอกว่า เป็นเบอร์ที่สามในลายของเอ่อ SD Gundam World นั่นเองนะครับหรือสามก๊กภาคใหม่นะฮะ ด้านนี้นะครับผมก็จะเป็น บอกสเปคของ มีทั้งสเปคแล้วก็เออไม่ใช่เออสเปคไม่มีครับต้องขอโทษทีนะฮะเอ่อบอกประวัติของ God Gundam หรือเตียวหุยตัวนี้ว่าอืมเจอ เล่าปี่กับกวนอูยังไงนะครับอ่ะนี่จะเป็นกิมมิคของมันนะฮะสังเกตดูนะครับว่าเก็บมานานนะครับผม ข้างกล่องนี้ซิดไปแล้วนะฮะอ่านี่นะนี่คืออาวุธของเขานะฮะนี่นะฮะเป็น เป็นทวนแบบนี้นะครับแล้วก็สามารถที่จะเอาไปเล่นรวมกับอาวุธของ อ่ากวนอูแล้วก็เล่าปี่ได้นะครับผมอ่ะเราดูด้านข้างด้านนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผมราคาเยน จำไม่ได้จริงๆนะครับว่าเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะลงไปข้างล่างไว้ให้นะครับแต่ว่าราคาซื้อขายกันนะครับอยู่ที่ประมาณสักสองร้อยสิบ บาทสองร้อยยี่สิบประมาณนี้นะครับไม่เกินนี้นะครับผมนะมาเปิด unbox กันนะครับ เปิด unbox มาเลยนะฮะก็จะเป็นชิ้นส่วนใสนะครับสำหรับ อ่า SD ตัวนี้ภาคนี้นะครับจะเน้นชิ้นส่วนใสกับสีทองเป็นหลักนะครับผมนี่นะฮะส่วนชิ้นส่วนใสของมันนะครับ ก็ detail ไม่ไม่ไม่ยากครับ แอบเสียใจตรงนี้นะครับว่า ถ้าให้ทวนมา เอ่อให้ทวนแบบมันเป็นแบบใสๆดีกว่านะครับจะจะจะรู้สึกดีกว่านะฮะเป็นแบบนี้มานะครับผมอ่ะนี่ก็เป็นสีทองนี่ครับสีทองทองจริงๆนะครับผมประมาณนี้นะฮะอันนี้ก็คือสติกเกอร์ของมันมาดูใบต่อกันดีกว่านะครับสำหรับใบต่อของอ่าเตียวหุย God Gundam นะครับผมอ่านี่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้รหัสหุ่นไม่มีบอกนะครับผมไม่มีบอกนะครับรหัสหุ่นไม่มีบอกนะฮะเปิดออกมานี่เลยนะครับก็จะเป็นฉากที่สู้กับโจโฉวิงกันดั้มนั่นเองนะครับผมก็ฉากอลังการน่าดูนะครับอ่าประมาณนี้นะฮะเปิดออกมานี่ก็เป็นบอกแผงต่างๆของเตียวหุย God Gundam นะครับคือมันประกอบง่ายมากๆนะฮะคือมันไม่ได้มีอะไรที่ซับซ้อนยุ่งยากเลยตรงนี้ก็จะเป็นการประกอบอาวุธกับกวนอูแล้วก็เล่าปี่นะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับอ่ะด้านหลังก็จะเป็น detail ของมันอย่าโดนข้างกล่องหลอกนะครับเวลาซื้อต่อมาเราเราจะไม่ได้สีแบบนี้นะนะฮะแล้วนี่เราไปทำสีกันเองนะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับการ unbox ของอ่าเตียวหุย God Gundam นะครับผมมาเดี๋ยวไปเจอกับผมตอนที่ประกอบเสร็จได้เลยนะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ SD อ่ากันดั้มสามก๊กเตียวหุยนั่นเองนะครับผมก็ฉากก็จะเปลี่ยนไปนะครับผมนะฮะฉากก็จะเป็นแปลกใหม่นิดนึงนะครับเพราะว่าย้ายของลงมาแล้วนะครับแล้วก็เตียวหุยตัวนี้ก็ต่อไปตั้งนานแล้วนะครับเสร็จแล้วตั้งแต่เดือนที่แล้วนะครับมาเรามาดูรายละเอียดจุดขยงจุดขยับกันนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาอาวุธอของยูนิคอร์นเล่าปี่นะครับมาประกอบให้รับชมกันด้วยนะครับผมมาเรามาดูกันเลยดีกว่าสำหรับจุดขยับของ SD เตียวหุยนะครับก็ไม่มีอะไรมากก็จะเหมือนทั่วๆไปนะครับของ SD นะครับผมนี่นะฮะชิ้นใสนะครับก็จะเอ่อเยอะนิดนึงนะครับผมว่ามันก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะครับเดี๋ยวดูฮะนี่ให้ดูไฟเลยนะครับอ่ะนี่นะครับไฟอาจจะสว่างไปนิดนึงนะครับผมนี่นะฮะด้านหน้าด้านหลังของเขานะครับผมจุดขยับนะครับก็คือเดี๋ยวผมเอานี้ออกก่อนนะอ่ะเอาทวนออกนะครับ จุดขยับของเขานะครับ ก็เหมือนกันกับของอ่ากวนอูแล้วก็เล่าปี่นะครับ ก็ ส่วนของแขนนะครับ ส่วนของแขนตรงนี้นะครับ ก็ หมุนได้รอบเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้ค่อนข้างแน่นนะฮะผมกลัวมันจะหักนะครับหมุนได้รอบเลยนะครับ ชิ้นใสก็จะมีชิ้นส่วนใสก็จะมีตรงส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้นี่นะครับ ส่วนนี้แล้วก็ส่วนของที่เป็น เขาเรียกว่ากรงเล็บนะครับผม ส่วนนี้ก็เป็นสติกเกอร์นะสีทอง แต่ว่าสติกเกอร์มัน ค่อนข้างที่จะ ห่วยนะครับ ผมพูดได้เลยว่ามันห่วย นะครับผม ผมว่าถ้าใครมีฝีมือให้เอา สีทองมาทาดีกว่านะครับ เพราะว่ามันจะได้สมจริงอย่างเงี้ย สีทองพวกเนี้ยนะครับ มันมันมันไม่สวยนะครับนะครับผมอ่ะจุดขยับนะครับ ตรงข้อแขนเดี๋ยวให้ดูข้อแขนนะครับ นี่ให้ดูตรงข้างหลังดีกว่านะครับสำหรับข้อแขนนะครับผม ก็ หมุนได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นจอยแบบกลมนะครับ มันก็สามารถที่จะหมุนได้ขยับได้นิดหน่อยประมาณนึงแบบนี้นะครับผม หัวก็หมุนได้นะครับ มันเป็นแกน แบบกลมเหมือนกันนี่นะครับ หมุนแบบนี้นี่แบบนี้นะครับผม ส่วนขานะครับ ขาก็ พับได้นะนะครับ มีข้อพับนะครับ เหมือนกันกับของอ่ะนี่หลุดแล้วเห็นไหมฮะ นี่นะครับอ่ะผมให้ดูชัดๆกันไปเลยดีกว่านะฮะ นี่แบบนี้นะครับ มันก็สามารถที่จะ พับได้นิดหน่อยนะครับเดี๋ยวลองดูขยับไปข้างหน้า ค่อนข้างที่จะแน่นน่าดูนะครับ อ่ะ ขยับได้นะครับผมก็ขยับไปข้างหน้าหลังอะไรอย่างเงี้ยนิดหน่อยนะเพราะมันก็ติดกระโปรงหน้าแล้วนะครับ ก็จุดขยับมันก็ไม่มีอะไรมากนะครับ detail มันก็ค่อนข้างที่จะเยอะ เยอะอยู่นะครับผม detail ของมันนะครับ ก็ สิ่งที่ให้มาก็มีอาวุธแค่นี้นะครับแล้วชิ้นใสก็มีแค่ประมาณนี้นะครับสำหรับเตียวหุยตัวนี้นะครับ ก็ detail ก็ทั่วไปก็ไม่มีอะไรมากนะฮะสำหรับเตียวหุยตัวนี้นะครับผมอ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ SD เตียวหุยเพราะว่าข้อดีข้อเสียของมันเนี่ยข้อดีมันก็โอเคประกอบง่ายนะครับสองราคาถูกนะครับสาม detail ลูกเล่นของสามก๊กภาคนี้อย่างที่รู้กันนะครับก็ให้มาค่อนข้างดีชิ้นส่วนใสค่อนข้างเยอะนะครับ ข้อเสียของมันก็คือหนึ่งอยู่แล้วนะครับการแยกสีนะครับโดยเฉพาะสีทองนะครับผมมันไม่สวยเลยเหมือนกับตัวอื่นๆแน่นอนนะครับแล้วก็ข้อเสียของมันก็คืออย่าดูข้างกล่อง นะครับเวลาทุกเวลา มือใหม่ซื้อนะครับหรือทุกคนซื้ออะไรเงี้ยนะครับอย่าดูข้างกล่องนะครับเพราะว่ามันไม่ตรงปกนะครับเวลาต่อมาตรงปกก็คือแบบนี้นะครับนี่คือการต่อดิบตัดเส้นนะฮะมันก็คือการตกปกแบบนี้นะครับนี่คือตรงปกเลยนะครับส่วนข้างกล่องเนี่ยมาต่อมาแล้วเนี่ยมันไม่ตรงปกแน่นอนนะครับ ข้อเสียอีกก็คือมันมันลูกเล่น มันอะไรไม่ได้เยอะมากนะครับข้อดีก็คือว่ามันสามารถที่จะ เอามาเล่นรวมกันได้สามตัวนะครับอ่ะก็มีมีประมาณนี้นะครับสำหรับอ่า SD สามก๊กเตียวหุยตัวนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยว มาดู อ่าประกอบ ปืนของเล่าปีกันดีกว่านะครับ อ่ะผมก็ได้ชิ้นส่วน มาแล้วนะครับก็คือมีปืนดาบของอ่าเล่าปีนะครับนี่นะฮะ แล้วก็มีอ่าส่วนหัวไหล่ของกวนอูนะที่เป็นมังกร แบบนี้นะครับนี่นะฮะสองอัน อ่ะแล้วก็เดี๋ยวเวลาถอดก็ดึงมันออกมานะครับก็ค่อยๆถอดนะครับเพราะว่ามันเป็น มันเป็นเดือยแบบนี้นะครับมันเป็นเดือยแบบเอ่อเล็กๆแบบนี้นะครับมันมีโอกาสที่จะหักได้นะครับก็ต้องค่อยๆ นิดนึงนะครับค่อยๆขยับมันนะครับโอเคนะครับเรามาดูแบบ แบบแรกก่อนดีกว่านะครับผมดูตามใบต่อเลยนะครับทุกคน ใบต่อมันนะฮะนี่นะครับ โอเค อ่าขยับกล้องนิดนึงนะฮะ อ่ามาดูใบต่อกันนะครับผมมาดูตามใบต่อกันเลยก็ อย่างแรกนะครับก็ขยับ นะหมุนนี้มานิดนึงนะครับผมแล้วก็ ส่วนของเป็นเป็นกรงเล็บตรงนี้นะครับตรงนี้มันจะมีเดือยอยู่นะครับผมนี่นะฮะมีเดือยอยู่ตรงนี้เห็นไหมเอ่ยนะนะ อ่ะนี่นะครับมันจะมีเดือยช่องเงี้ยนะครับ แล้วก็เสียบมันเข้าไปนะครับผม อ่ะเสียบมันเข้าไปแบบนี้นะครับ แบบนี้นะฮะ แล้วก็จะได้ หนึ่ง รูปแบบนะครับผมแบบนี้นะฮะ แล้วก็ ใส่หัวมังกรที่เป็นมีลักษณะเดือยแบบนี้ทั้งสองอันนะครับผมเอามันลงมานะฮะ นี่แบบนี้นะครับเหมือนกันนะครับด้านหน้าด้านหลัง ใส่ออกมาอ่ะก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ การรวม part ไม่ว่าจะเป็น part ตรงส่วนของแขนของเตียวหุยนะครับส่วนหัวไหล่ของกวนอูนะครับแล้วก็ดาบของเล่าปี่นะครับมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนี่นะเป็นหัวมังกรแบบนี้ก็เท่ดีนะฮะ เท่ไปเลยนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับ นี่คือการต่ออาวุธ รวมอาวุธกันดีกว่านะครับเป็นการรวมอาวุธให้ทุกคนได้ชมกันนะฮะแบบนี้นะครับผมอ่ะก็ จบแล้วครับผมก็ไม่มีอะไรฮะสำหรับการรีวิวเอ่อ SD นะครับ SD เอ่อเตียวหุยนะครับผมก็เอ่อผมก็อยากจะบอกไว้ว่า เวลาที่ทุกคนซื้อนะครับซื้อกันพลาเนี่ยนะครับโดยเฉพาะ SD นะครับผม คือ เวลาเราจะ ทำสีนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากทำสีโดยที่เราไม่ทำสีแบบ custom นะครับ เราก็สามารถที่จะดูข้างกล่องเป็นเป็นเอ่อเป็นต้นแบบได้นะครับ เป็นต้นแบบในการที่เราจะทำ เอ่อ ทำสีออกมาได้นะครับ เพราะว่า มันก็คือเป็นเป็นเป็นแบบให้เราได้หนึ่งอย่างนะครับ แต่ถ้าใครอยาก custom อย่างเงี้ยเป็นสีนู้นสีเนี้ยก็ก็ก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าเวลาที่ทุกคนเลือกซื้อนะครับ อย่าโดนข้างกล่องหลอกนะครับ ผมขอย้ำเลยนะครับผมอ่ะ ก็จบเรียบร้อยครับสำหรับการรีวิวเอ่อ SD กันดั้ม เอ่อ God Gundam เตียวหุยนะครับผมก็เกิดใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง เจ เค Hobby กันพลาด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ก็สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ